หัดทำเกษตรยามว่างก็สวัสดีเพื่อนๆ FC เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับเพื่อนๆจากคลิปที่ผ่านมานะครับผมได้บอกไว้ว่า บ่อที่อยู่ข้างๆผมเมื่อกี้นะครับที่เตรียมไว้นะครับเพื่อนๆบ่อนี้นะครับผมจะทำเป็นบ่อเลี้ยง ล่าสุดนะครับโครงการก็คือ จะเลี้ยงปลาหมอคู่กันกับหอย ปังนะครับเพื่อนๆนี่บ่อที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการนะครับ ล้อมรั้วแล้วก็ทำบ่อขยายบ่อเพิ่มอีก1บ่อนะครับเพื่อนๆจากภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่ ในขณะนี้นะครับ ผมก็ได้ซื้อตาข่ายพลาสติกสีดำนะครับเพื่อนๆเมตรหนึ่งก็ราวๆ25 บาทนะครับเมตรละ25 บาทมาแบ่งครึ่งเอานะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่า กว้าง80 เซนนะครับเพื่อนๆผมก็มาแบ่งครึ่งออกนะครับก็เอามาล้อมนะครับ มาทำการล้อมบ่อก่อนที่จะเอา ปลาหมอมาปล่อยนะครับเพื่อนๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวฝนตกมาเดี๋ยวเขาจะตะเกียกตะกายหนีไปหมดนะครับเพื่อนๆป้องกันงูป้องกันอะไรเข้ามาในบ่อด้วยนะครับ แล้วก็ได้ทำการนะครับสร้างบ่อเพิ่มอีก1บ่อนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผ้าปูขาวๆนะครับบ่อนี้ก็เหมือนเดิมครับ ลึก50กว้าง2 เมตรนะครับ ขนาดผ้าปูที่เราไปซื้อมาก็ อยู่ที่3 เมตร 50อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ได้ทำการปูบ่อไปเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวก็คงต้องเอาดินนะครับเอาดินลงอย่างน้อยก็1 นิ้วนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นไปได้ก็10 เซนไปเลยนะครับแล้วก็ ปุ๋ยคอกหรือว่าขี้วัวขี้ควายของเรานั่นเองนะครับ เพื่อปรับสภาพดินแล้วก็เอาไว้เป็นอาหารสำรองให้กับปูกับปลากับสัตว์ที่เราจะเลี้ยงในน้ำนะครับเพื่อนๆเป็นการปรับกรดปรับด่างด้วยนะครับ นี่นะครับก็ได้เตรียมการไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะครับรู้สึกว่าผ้าสีขาวจะหนากว่าสีดำนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆจะไปซื้อผ้าลักษณะแบบนี้นะครับมาทำบ่อนะครับ ผมอยากให้พิจารณาดูสีขาวด้วยนะครับ สีขาวรู้สึกว่าจะหนานะครับอยากให้เพื่อนๆคิดง่ายๆนะครับว่า ถุงพลาสติกใสกับถุงดำถังขยะเราเนี่ยนะครับ ความแตกต่างมันแตกต่างกันแค่ไหนนะครับเพื่อนๆผมอยากให้มองตรงนี้นะครับ ที่แล้วมาผมก็ไปซื้อว่าผ้าดำ ตัวหนานะครับ แต่เอาไปเอามานะครับผ้าสีขาวหนากว่านะครับครับผมเพื่อนๆครับหลังจากที่ทำการนะครับ ล้อมรั้วนะครับให้มิดชิดป้องกันเวลาฝนตกมาน้ำท่วมนะครับถ้าน้ำท่วมแล้วปลาหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเราจะ ปีนขอบบ่อแล้วก็ออกไปนะครับ หลังจากที่ได้ทำการล้อมรั้วเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับวันต่อมานะครับผมก็ได้ไปซื้อ ในส่วนของปลานายแพทย์นะครับ ปลายังล่ะปลานายแพทย์ ปลาหมอนะครับเพื่อนๆไปซื้อปลาหมอบ้านเรานี่แหละนะครับ เป็นลูกปลาหมอซื้อมา ตัวละ2 บาทครับพี่น้องตัวละ2 บาทนะครับตัวละ2 บาทนะครับซื้อมาจำนวน นะครับ ซื้อมาเป็นจำนวน300ตัว นะครับเพื่อนๆตัวน้อยๆนะครับพี่น้อง นะครับ ตัวเล็กๆเองนะครับก็เลยนะครับทำเป็นภาพสโลว์ให้เพื่อนๆดูก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเวลาปล่อยออกมานะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะมองไม่ทันเดี๋ยวว่าเอ้ย ถ่ายอะไรมาให้ดูนะครับเพื่อนๆนะครับผมจะทำเป็นภาพสโลว์นะครับเพื่อนๆ อันนี้สโลว์มาแล้วนะครับเพื่อนๆสโลว์มาแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆเวลาเราไปซื้อสัตว์เลี้ยงมาเราก็ต้องเอามาแช่ในน้ำก่อนอย่าเพิ่งปล่อยนะครับเพื่อนๆ นะครับเพื่อให้น้ำที่ใส่ในถุงมากับปลากับน้ำในบ่อของเราทำการ นะครับ ปรับตัวแล้วก็ให้อุณหภูมิเท่ากันนะครับปลาจะได้ไม่ช็อกน้ำเด้อ นะครับแช่เป็นชั่วโมงนั่นแหละนะครับ นี่เห็นไหมปลาหมอนะครับปลาหมอปลาหมอนะครับแต่ไม่รู้ว่าปลาหมอเทศไหมนะครับ ถามไม่ได้ถามเขานะครับเพื่อนๆนะครับ ไปที่ ฟาร์มปลาก็บอกว่าเอาปลาหมอเขาก็ตักให้เลยครับไม่รู้นับหรือไม่นับนะครับบอกเขาว่าเอา300ตัวนะครับเขาบอกตัวละ2 บาทนะครับ นี่ก็ซื้อมาปล่อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับบ่อปลาหมอของเรานะครับ ในช่วงแรกนะครับเพื่อนๆปลาหมอเขาให้กินอาหารลูกอ๊อดอาหารฮวกครับเม็ดน้อยๆซ้ำกันกับซากุระนี่แหละครับพี่น้อง นะครับ ในช่วงแรกนะครับ สักเดือนหนึ่งก่อนเดือนแรกนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นอาหารปลาดุกเล็กธรรมดาเรานี่แหละนะครับเอานะครับย้อนกลับมาในส่วนของบ่อ ปลาดุกนะครับปลาดุกคู่กับหอยเชอรี่นะครับอันนี้จักสีทองแท้หรือบ่แท้หรือพี่น้องนะครับน่าจะแท้อยู่ หรือเปล่านะครับ มีแท้เป็นบางตัวครับพี่น้องนี่นะครับเนื้อเขาเป็นสีทองนะครับไม่มีด่างไม่มีดำนะครับก็ถือว่าเป็นทองแท้นะครับเพื่อนๆถ้ามีด่างมีดำก็ เป็นทองผสมนะครับเป็นเชอรี่พันธุ์สีทองผสมนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับวันนี้เป็นบ่อปลาดุกนะครับ ปลาดุกก็ซื้อมาลงก็500นะครับ500ตัว นะครับบ่อละ250ตัวแต่ตอนนี้ไม่ถึงแล้วล่ะนะครับ ก็ตายไปเรื่อยๆเรื่อยๆตายจากเกือบจะ100แล้วล่ะนะครับ ตายเกือบจะ100ตัวแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ หอยเชอรี่ที่ ผมได้ซื้อไม่ใช่ซื้อไปเก็บมาจากห้วยหนองคลองบึงนะครับที่เอาไข่มาฟักก็เอามาปล่อยลงไปเป็นที่เรียบร้อยนี่ ตัวเล็กๆนี่ที่เพื่อนๆเห็นนี่นะครับ เป็นหอยเชอรี่ที่ผมเอาไข่มาฟักนะครับเพื่อนๆนะครับไม่รู้พันธุ์อะไรละนะครับ แต่จะเลี้ยงในบ่อนี้แหละนะครับกินอาหารตัวเดียวกันนะครับ ปล่อยให้เป็นธรรมชาติของเขานะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ ครับก็เป็นบ่อปลาดุกของเรานะครับ นี่นะครับช่วงนี้ปลาดุกก็ยังคงกินอาหารเม็ดเล็กอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับผมปล่อยปลาดุกนะครับก่อนหน้านี้5วันนะครับเพื่อนๆก่อนหน้านี้5วันนะครับ ก็อายุ ก็ไล่เลี่ยกันนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับกายภาพภายในบ่อเลี้ยงปลาดุกของผมนะครับ
ครับเพื่อนๆครับก็ มาต่อคลิปให้ช่วงท้ายนะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ซื้อปลาดุกจำนวน500ตัวตัวละ2บาทนะครับเอาไปปล่อยนะครับคู่กันกับหอยเชอรี่ นะครับเพื่อนๆ นะครับห่างมา5วันนะครับห่างกัน5วันผมไปซื้อปลาหมอมาอีกแล้วนะครับ300ตัวตัวละ2บาท นะครับก็เอามาปล่อยลงในบ่อข้างๆกันนะครับทีนี้ ในช่วงนี้นะครับปลาหมอเล็กนะครับปลาหมอเล็ก เขาแนะนำให้นะครับเพื่อนๆ ให้กินอาหารของลูกอ๊อด อาหารฮวกพี่น้องอาหารฮวก นะครับอาหารของลูกอ๊อดกบเรานี่แหละนะครับเป็นอาหารเม็ดเล็ก นะครับเพื่อนๆเป็นอาหารเม็ดเล็กเม็ดขนาดเท่ากับซากุระให้ปลาหางนกยูงนี่แหละ นะครับ ในช่วง1เดือนแรกเขาให้เป็นอาหารตัวนี้ก่อนนะครับหลังจาก1เดือนแล้วนะครับ หลังจาก1เดือนเขาถึงแนะนำให้เปลี่ยนอาหารไปเป็นอาหารปลาดุกเล็ก นะครับเพื่อนๆนะครับแต่ ผมซื้อเข้ามาแค่โลเดียว นะครับโลละ40บาทครับอาหารปลาดุกไม่ใช่อาหารลูกอ๊อดที่เขาขายให้นะครับเพื่อนๆ ซื้อมาโลเดียวแค่40บาทดังนั้น 1-2 อาทิตย์นะครับผมจะต้องทำการ นะครับปรับเปลี่ยนอาหารนะครับปรับเปลี่ยนอาหารนะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีการปรับเปลี่ยนอาหารในช่วง กี่วันกี่วันเดี๋ยวผมจะมาเล่าในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับก็เอามาบอกเพื่อนๆว่าช่วงนี้ผมได้ทำการเลี้ยงปลาหมอด้วยนะครับ ลองดูนะครับอยากให้เพื่อนๆติดตามดูว่าการเลี้ยงปลาหมอมันจะง่ายจะยากจะง่ายแค่ไหน นะครับกับการลงทุนเท่าไหร่เอ่ย600 บาทนะครับ ซื้อปลา600 บาทนะครับไม่รวมค่าบ่อ <laughs> นะครับไม่รวมค่าผ้าปูบ่อนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ ก็ เอาเก็บความรู้นะครับเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะมาทำการเกษตรก็ดูไปนะครับดูไปดูเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆจะไปทำเองนะครับ จะได้ ไม่เสียใจแล้วก็ไม่เสียใจว่า ในส่วนของ สัตว์เลี้ยงที่เราซื้อมาเลี้ยงแล้วมันจะตายนะครับถ้าเพื่อนๆดูแล้วเพื่อนๆก็ทำใจล่วงหน้าแล้วก็หาทางหาวิธีการแก้ไขจาก YouTube หลายๆช่องนะครับเพื่อนๆสำหรับช่องของผมก็ เป็นการทำจริงถ่ายจริงถ่ายหน้างานสดนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมรถ ที่มาจากช่องซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับก็เป็นถ่ายงานสดนะครับไม่ได้เมคงานขึ้นมานะครับเพื่อนๆ สำหรับการเลี้ยงปูเลี้ยงปลาของผมก็ ถ่ายหน้างานจริงนะครับ ถ่ายหน้าการจริงหน้าบ่อจริงนะครับก็เอาไปเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับอันไหนดีอันไหนไม่ดีก็แนะนำติติงเข้ามานะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ